สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนพฤษภาคมปี 64 ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่ 1 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ หยิบได้เป็นไพ่ Hierophant นะ ไพ่ใบนี้นะคะ เหมาะสำหรับท่านที่จะเรียนต่อในระดับสูง หรือช่วงนี้นะคะ การงานธุรกิจค่อนข้างที่จะทรงตัว แต่คุณนะคะควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ควรทำคนเดียวนะคะ แต่ก็จะมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ อาจจะไปเยี่ยมครูบาอาจารย์นะคะ บางท่านช่วงนี้มีจิตใจใฝ่ธรรมะมีคุณธรรมสูงนะคะ รู้สึกว่าจะซาบซึ้งเกี่ยวกับรสพระธรรมนะคะ เมื่อหยิบไพ่ใบนี้นะคะ ก็ควรหาโอกาสและเวลาเข้าวัดหรือว่าสวดมนต์ที่บ้านก็ได้นะคะ ใบที่2เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป หยิบได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันนะ จะคล้ายๆกันกับ Hierophant แตกต่างก็คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปสถานที่เก่าแก่ หรือทำกิจกรรมทางด้านศาสนา และช่วงนี้เหมือนกับชีวิตของคุณนะคะ จะซาบซึ้งรู้สึกปลงและก็รักสันโดษตัวคุณเองนะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง บางท่านก็เป็นครูบาอาจารย์นะคะ รู้สึกว่าอยากจะเอาตัวเองออกมาจากสังคมนะคะ อยากไปปลีกวิเวก หรือมันรู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วอะ อันนี้นะคะก็ลองหาเวลาไปพักผ่อนไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ หรือบางท่านอาจจะได้พบเจอคนที่มีความรู้ และนำพาแสงสว่างมาสู่ชีวิตของคุณได้ค่ะ ใบที่3เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง หยิบได้เป็นไพ่เดทนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะดวงแข็งนะ อย่างที่บอกไปถ้ามีโอกาสนะคะ เข้าวัดทำบุญถวายโลงศพผ้าห่อศพนะคะ หรือถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเป็นหมอเป็น ทันตแพทย์หรืออะไรเกี่ยวกับความตายขายประกันชีวิตจะถูกโฉลกจะดีนะคะ ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเอง อย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะ มันจะนำพามาสู่การทะเลาะวิวาทหรือว่าเกิดความรุนแรงได้นะคะใบที่ 4 พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง หยิบได้เป็นราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์ถือเหรียญนะคะ ใบนี้จะเป็นการเงินและหลักทรัพย์ ช่วงนี้การเงินและหลักทรัพย์ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย ค่อนข้างที่จะดีด้วยซ้ำ มีเงินทองและอำนาจนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หัวการค้าอันนี้ก็ถือว่าดีนะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ช่วงเดือนนี้อาจจะมีนารีอุปถัมภ์ด้วย ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ใบที่ 5 ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ เป็นไพ่ The Hangman ไพ่ใบนี้นะคะ เน้นย้ำเกี่ยวกับด้านสุขภาพของคุณเอง ส่วนคุณผู้หญิงนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านมดลูก หรือท่านใดที่มีโรคประจำตัว ความดันเบาหวาน หรือว่าเกี่ยวกับโรคไตนะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วย อาจจะมีข้าวของพังเสียหาย ได้ใช้จ่ายเงินไปนะคะ ระวังการสูญเสียเงินจากมีข้าวของพังเสียหายต่างๆเนาะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ที่ต้องเสียไปนะ ก็ดูให้ดีๆนะคะ ดูให้ดีๆนะ จับจ่ายใช้สอยเงินช่วงนี้นะคะ ระมัดระวังและช่วงนี้ยังไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนกับใคร ถ้ายังไม่แน่ใจนะคะ เก็บเงินในกระเป๋าไว้ก่อนนะ รอให้แน่ใจให้ชัวร์กว่านี้ก่อนนะ อาจจะเป็นสักกลางเดือนไปดีกว่านะคะ รอดูสถานการณ์ไปอีกก่อนสักระยะหนึ่ง ใบที่ 6 เป็นเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ ไพ่ Judgment ช่วงนี้เดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ให้ทำใจกับปัญหาหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิด มันจะมีเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดฝันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเลย มันเป็นอะไรนะ การผกผันหรือชีวิตเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ สิ่งที่เราวางแผนไว้ไม่เป็น แต่สิ่งที่เป็นมันจะเหนือความคาดหมายมาผิดแผน เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเวรตามกรรม ช่วงนี้นะคะ ขอให้ท่านตั้งมั่นทำความดีไว้นะคะ ทำจิตใจให้อยู่ในศีลในธรรม ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ ท่านใดนะคะที่มีคนรังแกอะไรต่างๆ ถ้าท่านมีจิตใจที่ดีเป็นคนที่ดีนะคะ ไม่มีใครสามารถทำอะไรท่านได้ ถ้าเกี่ยวกับความรักช่วงนี้จะ spark เร็ว จะรู้สึกว่าอ่อนไหว นะคะ แต่มันไม่ใช่ความรักที่ยั่งยืนสักเท่าไหร่นะ ใบที่ 7 ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัย ใบที่ 9 นะคะ เป็นความคิดภายในใจจากพยากรณ์พร้อมกันนะ เพราะว่าเป็นไพ่ไม้เท้านะคะ เกี่ยวกับการงานการเรียนและธุรกิจช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความล่าช้าบ้างเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ กว่าจะได้เริ่มงานใหม่ กว่าจะทำอะไรคือมีข้อห้ามเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่ถ้าทำงานเกี่ยวกับ Import Export นำเข้าส่งออกหรือว่าการค้ากับต่างประเทศ หรือได้ไปทำงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน จะถูกโฉลกมากช่วงนี้นะคะ มีไอเดียความคิดมากมายเลย จะเจอเรื่องที่ตื่นเต้นท้าทายตลอดเวลา เพราะฉะนั้นให้คุณเตรียมพร้อมไว้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอัศวินนะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ก็มีเหตุการณ์ตื่นเต้นท้าทายตลอด ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะกับเพื่อนฝูงเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานด้วย เรื่องงาน เรื่องธุรกิจต่างๆนะ ใบที่ 8 สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างนะคะ หยิบได้เป็นเด็กถือเหรียญนะ ช่วงนี้นะคะ ถ้ามีโชคลาภนะ ก็อาจจะมาจากบุตรหรือว่าบริวารนี่แหละนะคะ ถ้ามีบริวารยังไม่สามารถไว้ใจได้ แต่เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ นะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะนำโชคนำลาภไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือตัวคุณนะคะ จะได้โชคลาภจากบุตรบางท่านมีเกณฑ์เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วย เป็นบุตรอภิชาติที่นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะคะ ใบที่ 10 นะคะ เป็นบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมด ช่วงนี้นะคะ มีความกล้าบ้าดีเดือดนะ เป็นอัศวินถือดาบนะคะ ถ้าเป็นตำรวจทหารนี่คือพร้อมออกสนามรบเลยก็ว่าได้นะ บางท่านถ้าทำงานเกี่ยวกับพวกช่างวิศวกรหรือทนายนะ อย่าเป็นคนขวางโลกให้เยอะ ช่วงนี้พูดตรงเยอะไม่ดีนะคะ อย่าพูดขวานผ่าซากนะ เพราะว่าระวังฝั่งตรงข้ามของคุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อนำมาให้ได้ชัยชนะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะคะ ช่วงนี้อย่าให้อารมณ์เหนือเหตุผล ช่วงเวลาที่มันมีอุปสรรคเข้ามาแหละ อาจจะมีติดขัดล่าช้าบ้างนะคะ คู่แข่งนี้ก็ไม่ใช่เบาเลยนะคะ ระมัดระวังด้วยนะ จะสรุปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภานะคะ ด้านการงานช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ติดขัดล่าช้าบ้างนะคะ ศัตรูคู่แข่งจะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อนำให้ได้มาซึ่งชัยชนะ สิ่งที่ควรระวังนะ อารมณ์ของคุณนะคะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ด้านการเงินช่วงนี้พอจะมีโชคมีลาภบ้างจากบุตรหรือว่า บริวารนะคะ เป็นบุตรอภิชาตินำโชคลาภมาให้ ทางด้านความรักในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่งไม่มีอะไรหวือหวาเลยนะคะ ด้านสุขภาพช่วงนี้ สุขภาพโดดเด่นนะ ท่านที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็ให้ทำตามคุณหมอด้วยส่วนคุณผู้หญิงระมัดระวังนะคะ เรื่องมดลูกนะคะ ข้อแนะนำในเดือนพฤษภาคมช่วงนี้นะคะ จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจ มีสิ่งที่ท้าทายมาตลอด มีความไม่คาดหวังเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ ให้เราพร้อมเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะเนาะ มันเป็นเวรกรรมของมันนะคะ เป็นวัฏจักรของแต่ละบุคคล อีกอย่างก็คือควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้าหาครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ หรือไปไหว้พระไปสวดมนต์ทำบุญ ถวายโลงศพผ้าห่อศพเป็นต้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะให้กับชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภานะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ